โอ๊ย อ่ะก็เมงก็เมงก็เมง
อร่อย
เรากินแครกเกอร์ไปแล้วเมื่อตะกี้ตอนมิวมิวกินแครกเกอร์ไปมิวมิวบอกว่าคอแห้งใช่ไหม
อืม
ถ้างั้นเดี๋ยวต้องซดซุปหน่อยแล้วล่ะ นี่ อันนี้ก็คือเอ่อ Estaa จะทำเป็นเหมือนซุปมิโซะค่ะ มาให้มิวมิวได้ซดนะร้อนๆเลย Estaa แบบว่าเพิ่งทำก่อนจะแบบว่ามาไลฟ์เนี่ยประมาณประมาณแบบอีกสิบนาทีจะไลฟ์ป่ะคะทุกคน
Estaa เขาไม่อยากจะบอกเขากำลังนั่งคนซุปเล่นน่ะ
จ๋า ว่าไง
Estaa
อ่ะ
แล้วทีนี้คือตอนอยู่ข้างล่างเขาคนเล่นมันเป็นน้ำตอนนี้มันกลายเป็นวุ้นแล้วอ่ะ
ฮะ ฮะ
คือมันมันก้อนจับกันเป็นก้อนเลยอะ
Oh my god <laughs> แล้ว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 มันมันยังร้อนอยู่ไหม
มัน มันเย็น มันเย็น
อ่า อ่า เอ เอเอ Estaa แบบว่าเพิ่งทำก่อนจะแบบว่ามาไลฟ์เนี่ยประมาณประมาณแบบอีกสิบนาทีจะไลฟ์ป่ะคะทุกคน <laughs> ถ้างั้นถ้างั้นอ่าปะปะปะถ้างั้นขออนุญาตอ่าปะปะปะเอาไปอุ่นได้เอาไปอุ่นได้ มามามาในระหว่างนี้ในระหว่างที่ Mewten เขากำลังจะเอาซุปไปอุ่นเนาะพอจะได้กินร้อนๆนะคะ ทำไมหัวร้อนชั่วร้ายจังเลย
ช้อนช้อนไม่มี
อ่ะ ไปซะโอเค เข้ามาเลยจ้า
เก๋จะกินอะไรเอ๊ะ เธอฉันกินอะไร
มันเอาไปอุ่นหรือยังอ่ะ
เอาไว้หมดแล้ว
กลิ่นมันหอมมาก
ไม่ได้กินไงบอกมาตอนนี้เพราะว่ามันลงมา
อ้าวโอเค <laughs> งั้นงั้นเดี๋ยวเจอกันโอเคนี่นี่มิวมิว มิวมิวเขาไม่ได้หนีไปไหนเห็นไหมมิวมิวเขาขึ้นมาแล้วเขากำลังจะขึ้นกลับไปที่ห้องตัวเองนะเขาอุ่นมาแล้ว <laughs> ว่าไง
คือ ฉันน่ะยอมจำนนต่อโชคชะตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ
เธอจะไม่หนีแล้วใช่ปะ
ไม่เหลือ
เอ๊ะ ฮะ ไม่เหลือ
บ๊ายบาย
เดี๋ยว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 กลับมาก่อนกลับมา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 เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่คือเดี๋ยวนะนี่เธอหลอกให้ฉันตายใจแล้วหนีไปอย่างนี้เหรอเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวทุกคนทุกคน อ้า <laughs> Estaa จะทำยังไงดีเนี่ย Estaa วิ่งออกไปได้ไหม Estaa จะทิ้งทุกคนไว้มันก็ไม่ได้ฝากทุกคนที่อยู่ตรงนั้นช่วยจับมิวให้หน่อย เราให้ทุกคนจับกลับมา งั้นระหว่างนี้ Estaa Estaa จะมาภาวนาอุ๊ย
ไม่เห็นมีอะไรต้องทำใจเลยกลับไปนั่งที่กลับไป นั่งที่เธอเดี๋ยวนี้เลย
เอลวินที่รัก
ไม่
ขอบคุณเอลวินที่รักนะ
ช่วยหนูด้วย
อะไร
ช่วยหนูด้วย
ช่วยอะไร
ช่วยพาดูดีไป
ก็อยู่ตรงนี้แหละดีแล้ว
ช่วยช่วยฉันช่วยฉัน ช่วยฉันหนีไปจากที่ตรงนี้ที
ช่วยป้องเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่ไปเดี๋ยว
แล้วช่วยป้อง
อันนี้นะ
ไงมีสาหร่ายด้วยเห็นไหม
ใช่ใช่มีสาหร่ายด้วยนะ
สาหร่ายด้วยเห็นไหม เธอขึ้นไปอีกแล้วนะพี่ก็ได้ยินเสียงเดินขึ้นบันไดพี่ก็เลยเปิดประตูดูว่าคือปักตรงหน้าเลย
เมื่อกี้อร่อยดีแต่อันนี้ไม่น่าเหลือดูดิ
ไม่แต่กลิ่นมันหอมไม่ใช่หรอเธอบอกเองนะว่ากลิ่นมันหอมน่ะ
มันหอม
เพราะว่ามันแปลก
กินไหมเลลิน
อ่ะ
อ้าวเลลินก็มาเหรอ
เล่นลองลองนี้เป็น Mewten ไหม แล้วก็ลองชิมเจ้าสิ่งนี้ดู
ไม่ไหวหรอกเธอกินเลย
กินก็ได้เดี๋ยวเอาไว้จากห้องก่อนเดี๋ยวกิน
นี่ไงก็เดี๋ยวเธอไม่กินจริง
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินจะกิน งั้นหนูกินจริงๆออกไปจากห้องก่อนให้หนูจะกิน
ได้ไม่เป็นไรพี่นั่งอยู่ตรงนี้แหละแต่ห้อง
มีเฝ้าด้วยอะ เพราะว่ามิวมิวหนีสองรอบไงล่ะรอบนี้เอลวินเขาก็เลยเฝ้าอะ
ไม่ได้หนีรอบแรกหนีไปห้องเดินเดินไปห้องน้ำเฉยๆไม่ได้หนี
ห้องน้ำอะไรขึ้นไปหาลาฟี่นะฮะ
เอาห้องน้ำไปแล้วห้องน้ำห้องลาฟรีไม่ใช่ห้องน้ำห้องตัวเอง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่ะ
ว่าน้องหมูว่าห้องพี่แล้วทำไมเธอต้องขึ้นไปอ่ะ
เออจะให้ลาฟรีไปห้องน้ำเป็นเพื่อนอ่ะ
เข้าไปห้องน้ำ
กินก็ได้กินก็ได้กินแล้วจะไปกันใช่ไหม ถ้ากินแล้วเอต้าจะดีใจใช่ไหม
ใช่เขาดีใจมากๆเลย
กินก็ได้คำเดียวนะ
อ่ะอ่ะ
กินจริงๆนะดูหน้านะ
อืม
ดูหน้าหนูนะ
อืม
เออกินมันไม่ได้กินเลยอะ กินก็ได้
เป็นไง
ทำหน้าเหมือนมันจะว่าอร่อยใช่ไหม
เป็นไง
เฮ้ยมันอร่อยอ่ะ กินอร่อยดีแต่อันนี้ไม่น่าเหลือดูดิ
ไม่เขาบ แล้วว่ามันกินได้ มันแบบมันอร่อยอันนี้มันแบบคือมันเซอร์ไพรส์มันอร่อยมากจริง
มันอร่อยอ่ะ เอ้ยมันอร่อยมันอร่อยมากนี่คือรสชาติมันเหมือนซุปมิโซะเลยทุกคนมันมันอร่อยจริงๆ
ใช่ ใช่บอกแล้วว่ามันอร่อย อันนี้แบบว่า อันนี้แบบถ้าร้อนๆน่ะ ถ้าถ้าถ้าเกิดมันไม่เป็นวุ้นน่ะ ร้อนๆกินซดกับข้าวมันอร่อยจริงๆอันเนี้ย
ลองไหมลองไหมพี่วีเลยลินลองดู
เอาไม่เป็นไรพี่ไม่กินอาหาร
เอวิน เอวินลองสักหน่อยแล้ว
มันอร่อยจริงๆนะเชื่อหนูนี่หนูป้อนนี่นี่นี่
ไงเธอเป็นแมวเธอก็กินเลย
ไม่มันอร่อยจริงๆเชื่อหนู
นี่แต่มันมีอาหารคนนะ กินได้
อร่อยจริงเลยลินอันนี้อันนี้ confirm น้องหน้าชัดเลยลินเลลินมองหน้าชัดจริงจังของฉันลองดูบอกไว้ไม่นี่ confirm
เดี๋ยวยังไม่ได้เขาตกสิลูก
เร็วอร่อยจริง
สักซิ
เลลินมองหน้าเราแล้วก็ขำอ่ะ เลลินนี่
หนูนึกว่าโดนเขาเล่าหนูจริง
บอกแล้วว่ามันอร่อยอ่ะอันนี้
พี่เมย์ต้องลองอะไรจริงๆ
อันนี้มันแบบมัน work อ่ะ มันกินได้แบบ
มันคือซอมบี้
พันล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ กินกับข้าวร้อนๆ
ไม่อร่อยจริงๆเชื่อหนูนี่ Estaa confirm ว่ากินกับข้าวได้พี่วีเชื่อหนูคำเดียว
โอ๊ยเดี๋ยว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 
คำเดียวพี่เชื่อหนู
จิบเดียวเท่านั้นจิบเดียว
จริงๆพี่ดูได้เลยลินดิเลยลินมาทำหน้าแบบโอ้
เมียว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 อ่าคนกิมจิสามาเขามี request อะเมียวเมียวเขาบอกว่าฝากป้อนวินให้หน่อย
อ๋อพี่วินกิมจิสามารถบอกให้ป้อนพี่อ่ะพี่ลองกินดูนะ
ต้องกินนะ เธอต้องกินนะวิน
นี่
เธอต้องกินนะวิน
นี่ไงเห็นอยู่เต็มจอเนี่ย
ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลองพี่หนูบอกให้อันนี้หนูเอาแต่น้ำให้ด้วยไม่เอาเนื้อให้ อ้าวอ้าวอ้าวหนูบอกเลยพี่จะแบบพูดกี่เลยอ้าวอ้าวเดี๋ยวโอ้ยอร่อยจริงๆไม่เอาไม่ได้
ลองดูสักสักจิบหนึ่งนะ
อ้าวเดี๋ยวอ้าว อ้าวอ้าว อร่อย พี่วีกุมหัวเลยกุมหัวเลยความอร่อยอ่ะ พี่วีถึงก็แบบขำมาแล้วก็ยิ้มแบบมันอร่อยได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่
เดี๋ยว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 
มันไม่ใช่ไม่ใช่ซุปมิโซะ
มันเป็นซุปอะไร
คือซุปสาหร่ายเกาหลี
ต้มยำปลาทู
มันไม่มี มันไม่มีอะไรที่เป็นพริกเลยนะ มันจะเป็นต้มยำได้ไง
มันไม่ใช่ต้มยำ
มันแค่ต้มยำปลาทูฉันไม่ได้
เดี๋ยว
โอ้ยแต่มันอร่อยขอกินอีกคำหนึ่งแล้วกันนะ
อุ้ยมีคนติดใจ
มันอร่อยจริงกลืนลงคอได้แบบ
ได้โล่งเลยเนาะ
อร่อยทุกคนอันนี้อร่อยอันนี้รอดงงรอดแบบรอดได้ยังไงก็ไม่รู้งง
ถ้า
อร่อยจริงๆ
ถ้าเกิดเขาทำเขาหน้ามิวมิวมิวจะกินปะ
เมาแล้วอ่ะ
โอเค อุ้ย เขาบอกแล้วว่าอันนี้มัน work อันนี้แบบอันนี้ดีกว่าไอ้ที่เป็นแครกเกอร์เยอะเลยอะอันนี้คือแบบ
ใช่
โล่งคออะ
อันนี้คือสดเล่นได้กินกับข้าวได้แบบคือถ้าไม่บอกเอามาให้กินอ่ะก็กินจนหมดนะ
ใช่ ใช่เอ้ย <laughs> จริงๆหรือจริงๆเขาไม่ควรบอกนะเขาควรเอาให้ให้แบบมิวมิวชิมไปก่อนแล้วค่อยๆอันนั้น
บอกอะไรดีนะ
อ่ะโอเค <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละนะคะทุกคน <laughs> ของดี
จะบอกว่าถึงฉันจะกินชามนี้กับแคคโก้ก่อนหน้านี้ได้ไม่ได้หมายความว่าฉันเป็นแมวนะ
เธอเป็นแมว
ฉันเป็นจิ้งแมว
แต่มีคำว่าแมวในชื่อนะ
จะเป็นจิ้งแมว
จิ้งแมวก็ได้
ดีมาก
เอ๊ะเดี๋ยวนะจิ้งนี่มาจากจิ้งจอกจิ้งจอกเท่ากับเป็นญาติของหมาแปลว่าแปลว่าเขาหน้าถ้าเกิดเขาเอาอาหารน้องหมามาจะยอมกินใช่ปะ
ไม่ ไม่ ไม่ฉันไม่กินอาหารหมาหรอกนะอาหารหมาเนี่ยมีไว้ให้ คนที่เป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้นแหละเป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้นแหละที่ต้องกินอาหารหมาน่ะ
Emotional damage.
ทำไมทำไมแบบว่า อยู่ดีๆทุกคนที่ฟังก็เพี้ยนขึ้นมา
เอาสิเอาสิ เอาเลย
เจ็บอยู่ดีๆทุกคนตรงนี้ก็ก็เจ็บพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย
มีคนบอกว่างั้นมิวก็ต้องกินละจิ
เลลินบอกน่ะ